พาไปส่องในส่วนของแคนดิเดตแล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคการเมืองนะคะ โดยพรรคการเมืองได้รับหมายเลขเพื่อนำไปใช้ในการหาเสียงทั้งหมด ห้าสิบสี่ พรรครวม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ คน และมีพรรคการเมืองแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้เห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีรวม ยี่สิบสี่ พรรคการเมืองจำนวน สามสิบห้า รายชื่อ การเปิดใจของหนึ่งในว่าที่แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยอย่างคุณเศรษฐาทวีสิน จุดที่ทำให้อยากเล่นการเมือง ผมเกิดมาไม่ได้อยากเป็นนายกตั้งแต่ เดย์ วัน แต่ที่ไม่ชอบมากเนี่ยคือความไม่เสมอภาคไม่เท่าเทียม ถ้าไม่ลงมือทำอะไรเลยจะไม่มีทางเปลี่ยนได้ ทีนี้พาไปส่องในส่วนของแคนดิเดตกันหน่อยนะคะ แล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคการเมืองนะคะ คือสำหรับการรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะ เขาจะมีตั้งแต่ สี่ ถึง เจ็ด เมษายนนะคะ วันที่ สี่ เนี่ยเป็นวันแรกนะคะ ซึ่งได้มีพรรคการเมืองมายื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ และทางคณะกรรมการหรือผู้ที่มี อ่าหรือผู้ที่คณะกรรมการมอบหมาย ได้ออกใบรับใบสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ โดยพรรคการเมืองได้รับหมายเลขเพื่อนำไปใช้ในการหาเสียงทั้งหมดเนี่ยนะคะ ห้าสิบสี่ พรรค รวม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ คน และมีพรรคการเมืองแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาให้เห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีรวม ยี่สิบสี่ พรรคการเมืองจำนวน สามสิบห้า รายชื่อนะคะ ประกอบด้วยพรรคใหม่ สิบ คน พรรคประชาธิปไตยใหม่ สิบหก คนนะอันนี้หมายถึงรายชื่อที่เขาส่งปาร์ตี้ลิสต์นะคะ พรรคเป็นธรรม เก้า คน พรรคท้องที่ไทย สิบสี่ คน พรรคพลังสังคมใหม่ ยี่สิบเจ็ด คน พรรคครูไทยเพื่อประชาชน ห้าสิบแปด คน พรรคภูมิใจไทย เก้าสิบแปด คน พรรคแรงงานสร้างชาติ สิบเอ็ด คน พรรคพลัง สิบสาม คน อ่า พลังก็ของลุงกำนันนั่นเองนะคะ พรรคอนาคตไทย หนึ่ง คน พรรคประชาชาตินะ หกสิบแปด คน พรรคไทยรวมไทย สิบหก คน พรรคไทยชนะ สามสิบเก้า คน พรรคชาติพัฒนากล้า สามสิบเก้า คน พรรคกรีน สิบสี่ คน พรรคพลังสยาม หก คน พรรคเสมอภาค สี่สิบเอ็ด คน พรรคชาติไทยพัฒนา แปดสิบเจ็ด คน พรรคภาคีเครือข่ายไทย สาม คน พรรคเปลี่ยนนะอันนี้น่าจะเป็นของคุณน็อตกองสลาก พลัสนะคะ สิบสาม คน พรรคไทยภักดีของหมอวรงค์ ยี่สิบแปด คน รวมไทยสร้างชาติลุงตู่ร้อยคน รวมใจไทย สิบสี่ คนอ่ารวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ก็ส่งเต็มแม็กเลยนะคะร้อยคน เพื่อชาติ สามสิบแปด คน เสรีรวมไทย ห้าสิบเจ็ด คน ประชาธิปัตย์ เก้าสิบแปด คน พลังธรรมใหม่นะคะของหมอระวี มาชมาดล สิบเอ็ด คน พรรคไทยพร้อมนะ ยี่สิบเจ็ด คน พรรคเพื่อไทยก็ครบเต็มแม็กที่ร้อยคนเช่นกันนะคะ ทางเลือกใหม่ สิบเอ็ด คน ก้าวไกล เก้าสิบสอง คน ไทยสร้างชัย ไทยสร้างไทย คุณหญิงหน่อย เก้าสิบเจ็ด คน ไทยเป็นหนึ่ง ยี่สิบสี่ คน แผ่นดินธรรม หก คน รวมพลัง เอ๊ะ ทำไมรวมพลัง อ๋อ มีพรรคพลังกับพรรครวมพลัง เออ พรรคพลังเนี่ยของใครไม่รู้นะฮะ แต่พรรครวมพลังเนี่ย ของลุงกำนัน อ่า โอเค แสดงว่าเมื่อสักครู่นี้แอนพูดผิดนะคะ พรรคพลังอันนั้นไม่ใช่นะคะ พรรคของลุงกำนันคือพรรครวมพลัง คือเดิมทีเขาเป็นรวมพลังประชาชาติไทยแล้วมันยาวนะ ก็เลยตัดสั้นๆเหลือเป็นพรรครวมพลังนะคะ ที่ ยี่สิบสาม คน พรรคเพื่อชาติไทย สามสิบสอง คน พลังประชารัฐ แปดสิบห้า คน เพื่อไทยรวมพลัง สิบเก้า คน พรรคมิติใหม่ สามสิบ คน พรรคประชาภิวัฒน์ สิบเจ็ด คน พรรคไทยธรรม ไทยธรรมนะคะ สิบสี่ คน ไทยศรีวิไลของพี่เต้นะคะ ยี่สิบเอ็ด คน พรรคพลังสหกรณ์ หก คน พรรคราชวิถี สิบ คน พรรคแนวทางใหม่ สิบสาม คน พรรคถิ่นกาขาวชาววิไล สิบสาม คน พรรครวมแผ่นดิน สามสิบ คน พรรคเพื่ออนาคตไทย สิบห้า คน พรรครักผืนป่าประเทศไทยของคุณดำรงพิเดชนะคะ ห้า คน พรรคพลังปวงชนไทย สิบสี่ คน พรรคสามัญชน หก คน พรรคชาติรุ่งเรือง สิบเอ็ด คน พรรคพลังสังคม สิบสี่ คน แล้วก็พรรคภราดรภาพ หก คน ส่วนพรรคการเมืองแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรวม ยี่สิบสี่ พรรคการเมืองนะคะ จำนวน สามสิบห้า รายชื่อนะ เริ่มกันที่รวมไทยสร้างชาตินะก็เสนอลุงตู่นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พรรคพลังประชารัฐหรือพปชร ก็เสนอลุงป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนเดียว รวมไทยสร้างชาติเสนอสองคน ส่วนประชาธิปัตย์นะคะเสนอคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คนเดียวพรรคก้าวไกลเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนเดียวไทยสร้างไทยเต็มแม็กซ์นะคะสามคนเสนอคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณมงคุณสุพันธ์มงคลสุธีและนาวาตรีสิทธาธิวารี ภูมิใจไทยเสนอคุณอนุทินชาญวีรกูลคนเดียวนะคะ ประชาชาติเสนอสองคนคือคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาและพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เพื่อชาติเสนอสองคนนะคะคุณเรวัตวิสรุตเวชและร้อยเอกจารุพลเรืองสุวรรณ ส่วนเสรีรวมไทยเสนอคนเดียวคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ชาติไทยพัฒนาคนเดียวคุณวราวุฒิศิลปะอาชา ไทยภักดีเสนอคนเดียวหมอวรงค์เดชกิจวิกรม พรรคพลังนะคะเสนอสองนายชัยพล พสุรัตน์บรรจงและนายลิขสิทธิ์ใสกระจ่าง พรรคไทยชนะ อ่า เสนอหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลแปลว่าพรรคไทยชนะนี่พรรคของหม่อมเต่านะคะ ที่เคยเป็นหัวหน้าพรรค รวมพลังประชาชาติไทยที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรวมพลังเฉยๆของลุงกำนันนะก็มาทำพรรคใหม่ชื่อพรรคไทยชนะ แล้วก็มีพรรคไทยพร้อมเสนอนายวิทยาอิบาลาและนายวิษณุกรองกันภัย พรรคไทยเป็นหนึ่งเสนอพลเอกประสูติรัศมีแพทย์ พรรคเพื่อชาติไทยเสนอนายคทาเทพเตชะเดชเรืองกุลอ่าพรรคเพื่อชาติไทยนี่ก็เป็นพรรคจิ๋วก่อนหน้านี้นะคะที่มีสสมาหนึ่งก็คือนายคทาเทพนี่แหละนะคะก็ยังเดินหน้าต่อนะ พรรคมิติใหม่เสนอนายปรีชาไข่แก้ว พรรคประชาภิวัฒน์เสนอนายสมเกียรติสรรำนะ และพลตรีชัยนาทญาติฉิมพลีพรรคไทยธรรมเสนอนายกิตติกรวิชัยเรืองธรรม นายอโนไทยควงดาราและนางสาวรัติการโสวภาสเสนอสามเต็มแม็กนะฮะ พรรคไทยศรีวิไลเสนอนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์อ่าพี่เต้นะ พรรคราชวิถีเสนอนายสุชาติบรรดาศักดิ์และนายรัฐาพีระวิทนาภักดิ์ พรรครักผืนป่าประเทศไทยเสนอนายณัชพลสุพัฒนะ พรรคชาติรุ่งเรืองเสนอนางพิมพ์ไหมทอง ศักดิพัฒน์โภคิน พรรคพลังสังคมเสนอนางณัฐพร ชลาย อ่าขออภัยนะคะชลายนนาวินอืม นี่คือ แต่ละพรรคนะคะที่ได้มีการแจ้งชื่อแคนดิเดตนายกซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วของเพื่อไทยล่ะนะคะ เพื่อไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการส่งและก็ยังไม่ได้มีการประกาศนะคะทางคุณหมอชลน่านเนี่ยบอกว่า ไม่เกินวันที่เจ็ดแปลว่าน่าจะมีการส่งวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นวันที่เจ็ดก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าทั้งสามรายชื่อของเพื่อไทยที่แน่ๆก็จะมีคุณอุ๊งอิ๊งอ่า และอีกแน่ก็คือคุณเศรษฐาทวีสินที่ได้มีการลาออกจากทุกตำแหน่งในบริษัทแสนสิริไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ที่ลุ้น ก็คือคนที่สามว่าจะเป็นใครนะคะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริ แต่ปรากฏว่าพอไปเห็นอยู่ในบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่สิบนะคุณจตุพรพรหมพันธ์ได้วิเคราะห์ในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนนะคะว่า ไม่น่าจะใช่แล้วนะ เพราะ คือจะตอบกับประชาชนยังไงคือกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาไม่ได้ลงปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็ให้เหตุผลว่าเพราะว่าอยู่ในฝ่ายของบริหารไม่ได้อยากจะไปทำงานนิติบัญญัติมันคนละส่วนกันก็เลยไม่ได้ลงปาร์ตี้ลิสต์อ่า แต่คุณชัยเกษมที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะ เป็นคนที่สามของแคนดิเดตแต่ไปอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่สิบแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะย้อนแย้งกันกับเหตุผลของคุณเศรษฐาและคุณอุ๊งอิ๊งเพราะฉะนั้นเลยคาดการณ์ว่าคุณชัยเกษมน่าจะไม่ใช่ทีนี้ก็เลยมีบางส่วนนะคะว่าวิเคราะห์กันไปว่าเอ๊ะ อาจจะเป็นคุณหมอชลน่านหรือเปล่าเพราะว่าไม่เห็นคุณหมอชลน่านอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์แต่คุณหมอชลน่าน ก็ลงในส่วนของเขตอ่าก็คือเป็นสสอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่ใช่คุณหมอชลน่านหรือไม่ ทีนี้ก็เลยเริ่มมีการเดากันไปต่างๆนานานะคะ บางก็ว่าเอ๊ะ อาจจะเป็นคุณหมอมิ้งไหมนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุรเดช หรือจะใครนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้จนกว่าพรรคเพื่อไทยจะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแต่จะพาไปดูวิสัยทัศน์การเปิดใจของหนึ่งในว่าที่แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยอย่างคุณเศรษฐาทวีสินกันหน่อยนะคะว่า มีแนวคิดอย่างไรบ้างนะคะในการที่จะอาสาเข้ามาเล่นการเมืองในครั้งนี้ โดยคุณเศรษฐาทวีสินนะคะตำแหน่งของเขาเนี่ยคือที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคนะอย่างที่ทราบก็เป็นหนึ่งในสามนะคะชื่อข้างเคียง คุณอุ๊งอิ๊งก็คือคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะ โดยคุณเศรษฐาเนี่ยได้เปิดใจครั้งแรกกับประชาชาติธุรกิจนะคะ ถึงความรู้สึกที่ประกาศชื่อแคนดิเดตนายกชัดเจน ก็บอกว่าสบายใจ พูดได้ง่ายขึ้นเต็มที่เลย ผมง่ายๆขึ้นเวทีสามคน ใครพูดเรื่องไหนขอให้บอกมา ผมว่าง่ายที่สุด อย่างเรื่องการลงพื้นที่มีแต่ไม่พอขอเติมอีกได้ไหม ทำงานกับผมน่าจะสบายใจ วันนี้เดินหน้าเต็มที่ นโยบายไหนที่ยังไม่โดนใจปรับปรุงแก้ไข อะไรที่ทำได้ทำไปเลย ลุย แต่ที่จะไปจับมือกับใครตั้งรัฐบาล ผมไม่รู้ ไม่สนด้วย ไม่ใช่หน้าที่ผม ผมเป็นแค่หนึ่งในสิบเสียง ผมไม่มีปัญหา กับได้น้อยได้มาก ประชาชนเป็นคนตัดสิน เพราะตัวผมเองอาสามาทำงานก็มาคนเดียว และในระหว่างนี้ผมเต็มที่ มีแต่บอกถ้าตารางลงพื้นที่ไม่เพียงพอน้อยเกินไปให้ลงอีกก็ได้ อีก สี่สิบ วันที่เหลือในการลุยหาเสียงเลือกตั้ง คุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตที่ไม่หยุดช่วงสงกรานต์นะคะ เขาบอกว่าชอบลงพื้นที่ไปตั้งวงสนทนาคุยกับ สิบยี่สิบ คน เช่นสระบุรีเจอเรื่องโคนมที่ถูกนมผงเนี่ยตีตลาด เพราะว่ารายใหญ่เนี่ยไปซื้อนมผงจากต่างประเทศแล้วก็ตีกับนมสด หรือสสสที่เก็บภาษีบาป ห้ามไม่ให้คนดื่มเหล้า แต่ทำไมไม่โฆษณาให้เด็กไทยดื่มนม อย่างน้อยเรามีโซลูชัน คุณเศรษฐายังได้กล่าวถึงนโยบายไม้เด็ดของพรรคเพื่อไทยที่เตรียมเปิดตัวในวันที่ ห้า เมษายนที่เมืองทองธานีด้วยนะคะ จะบอกจำนวนเงินข้อดีของเรื่องนี้ คือกำหนดเขตไว้ สี่ กิโลเมตร ถ้ามีบ้านหนองบัวลำพู ไม่สามารถมาใช้ที่พารากอนได้ และไม่ได้ห้ามว่าใช้ที่ไหน สามารถใช้ตามร้านสะดวกซื้อก็ได้ มีเวลาใช้ หก เดือน นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องการกระจายความเจริญ เหรียญดิจิทัลที่จะจ่ายไปในดิจิทัลวอลเล็ต ร้านค้าที่ร่วมโครงการได้เนี่ยต้องจดทะเบียนเข้าระบบฐานภาษี ถ้าเราขยายฐานภาษีจาก สี่ ล้านคนเป็น แปด ล้านคน ในแง่รัฐบาลเท่านี้ก็โอเคแล้ว อยู่ดีๆ ไม่ใช่ให้เหรียญในกระเป๋าตังค์แล้วไปขึ้นเงินกลับมาเป็นเงินร้อยบาท ไม่ใช่นะ ต้องใช้ต่อไป ถ้าใช้ต่อไปเรื่อยๆ ก็จะปั่นเศรษฐกิจให้โตขึ้น จะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน หก เดือน ส่วนนโยบายที่เติมเงินครอบครัวละ สองหมื่น บาท อาจจะใช้ในปีที่ สองจุดห้า ก็ได้ อ่า ก็คือปีที่สองครึ่งนะคะ ไปสำรวจจริงๆอาจจะมีไม่กี่แสนครัวเรือนก็ได้ เพราะรายได้โตหมดแล้วเราต้องพยายามให้โตได้เร็วๆ คุณเศรษฐามองว่าในอดีตบางกระทรวงรัฐบาลเนี่ยไม่ให้ความสำคัญเลย แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะมองว่าสำคัญมากเช่นกระทรวงการต่างประเทศถ้าผมเป็นนายกผมไม่ควบกระทรวงกลาโหมอยู่แล้ว แต่มองว่ากระทรวงการต่างประเทศเป็นกระทรวงสำคัญ และบอกว่ากระทรวงที่ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก คือกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพลังงานรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศ นี่เราคาดการณ์ล่วงหน้าได้เลยนะคะพอคุณเศรษฐาพูดแบบนี้แล้วอะว่ากระทรวงเหล่านี้น่าจะเป็นกระทรวงที่อยู่ในการดูแลของพรรคเพื่อไทย แน่นอนการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งหน้านะคะอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ที่ประเทศญี่ปุ่นทำนองว่าต่อให้แลนสไลด์เกินสองร้อยห้าสิบหรือไปถึงสามร้อยสิบเสียงหรือจะเกินสามร้อยเสียงก็แล้วแต่ อย่างไรเสียก็ต้องเป็นรัฐบาลผสม แต่ก็ไม่ได้มีการพูดชัดเจนว่าจะไปจับมือกับพรรคไหน แต่เอาเป็นว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนนะคะที่เคยบอกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวอ่ะก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันอาจจะเป็นคำพูดในวันนั้นแต่ว่า คำพูดล่าสุดเนี่ยมันมันก็อาจจะไม่ใช่มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อมีพรรคร่วมรัฐบาล ก็ต้องมีการจ่ายกระทรวงไปให้พรรคร่วมรัฐบาลถูกไหมคะแต่ฟังจากสิ่งที่ทางคุณเศรษฐาพูดเนี่ยเรามองไปล่วงหน้าได้เลยว่าถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลกระทรวงที่เพื่อไทยจะดูแลเอง หนึ่งคือคลัง สองคือพาณิชย์ สามคือเกษตรและสหกรณ์เกษตรและสหกรณ์นี่ คือมองเห็นหน้ารัฐมนตรีแล้วด้วยนะคะ คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย ตอนอยู่พลังประชารัฐเขาก็พูดอยู่ตลอดว่าอืมเขามีนโยบายโคล้านตัวอะไรของเขาเนี่ยนะคะ กฎหมายมั่นปั้นมืออยากจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้แต่ในท้ายที่สุดได้ไปอยู่ยุติธรรม วันนี้เมื่อย้ายกลับบ้านเก่าอย่างเพื่อไทยแล้วเนี่ยก็ลองดูกันไว้นะคะเขียนแปะ ข้างฝาบ้านไว้ก็ได้ว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะแอนมองว่าน่าจะเป็นกระทรวงที่เพื่อไทยเขาจะเก็บเอาไว้ดูแลเอง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนี้จะใช่คุณสมศักดิ์เทพสุทินหรือไม่ก็ลองเขียนแปะไว้เล่นๆนะแล้วก็ไปดูกัน ในตอนต่อไปนะ อีกหนึ่งกระทรวงคือกระทรวงพลังงานที่เพื่อไทยก็จะเอาไว้เองนะคะและกระทรวงการต่างประเทศ ที่เหลือก็อาจจะ กระจายกระจายไปนะคะอย่างพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆทีนี้ ได้พูดถึงสวด้วยนะคะ เอ่อคุณเศรษฐาบอกว่าแม้ว่าจะมี สองร้อยห้าสิบ สวขัดขวางพรรคเพื่อไทยไม่ให้ตั้งรัฐบาล แต่คุณเศรษฐามองอีกมุมหนึ่งนะคะว่า ผมพูดชัดเจนว่า ควรจะเลิกพูดปิดสวิตช์สวเหมือนเขามีอำนาจแล้วอะ แล้วเราไปบอกให้ไม่มีอำนาจ สู้เราบอกให้เขาทำตามฉันทามติของประชาชนดีกว่า ว่าถ้าเรามีสามร้อยสิบเสียงหรือสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง เขาควรจะทำอย่างไร ไม่เคยบอกว่าสวเป็นคนไม่ดีเพียงแต่ที่มาที่ไปมันผิดอืม เห็นถึงหลักคิดไหมคะ คือ ไม่ได้ เราจะเห็นว่าตั้งแต่อดีตนายกทักษิณถูกรัฐประหารมา พออดีตนายกยิ่งลักษณ์กลับมามีอำนาจอ่าบางส่วนอาจจะมองว่าจะต้องไปไล่เช็คบิลอะไรต่างๆนานาอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็มาบอกว่า เข้ามาแก้ไขไม่ได้เข้ามาแก้แค้นอ่าอะไรทำนองนี้ คุณเศรษฐานะคะ แนวคิดคือ เหมือนเขาคิดบวกอะค่ะเขามีทัศนคติที่ดีอะแบบไม่เหมือนกับพลเอกประยุทธ์ขออภัยอาจจะมองว่าเป็นมีอคติหรือเปล่า คืออย่างของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเราจะเห็นว่าการพูดอะไรของเขาอะ มันดูมีอคติ พูดถึงอดีตนายกทักษิณแต่ว่าพูดถึงพวกหนีคดีอะไรอย่างเงี้ยนักการเมืองโกงนักการเมืองเลวแต่ในท้ายที่สุดตัวเองก็ไปร่วมมือกับคนพวกนี้ที่เคยด่าเขาไว้ว่าไอ้พวกนี้มันโกงพวกนี้มันเลวมันชั่วนู่นนี่นั่นและในท้ายที่สุดตัวพลเอกประยุทธ์เองก็เข้ามาเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัวในขณะที่เคยแบบด่าต่างๆนานาเอาไว้อย่างมากมาย หรือพอจะถามถึงเรื่องอดีตนายกทักษิณอย่าพูดถึงคนนี้ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้นี่คือ ทัศนคติ ของผู้นำมันก็มีส่วนสำคัญนะในการที่จะพัฒนาประเทศได้หรือไม่นะเช่นกันกับสิ่งที่ทางคุณเศรษฐาได้สะท้อนออกมา เรามองว่าโอ๊ยสวมีไว้ทำไมสองร้อยห้าสิบสวมันไม่ดีเราต้องปิดสวิตช์นู่นนี่นั่น แกมองอีกมุมนึงว่าเขามีอำนาจไปแล้วแล้วแล้วก็เห็นกันอยู่ว่าแก้ไขอะไรก็ไม่ได้พยายามจะปิดสวิตช์ก็ปิดไม่ได้นะคือ ปลั๊กเหนียวแน่นและสวิตช์ก็แข็งแข็งนะ ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นแทนที่จะไป เขามีอำนาจแล้วแล้วไปบอกเขาว่าอย่ามีอำนาจก็สู้ ให้แง่คิด เชิญชวนชี้นำนะ โดยบอกว่าเฮ้ยงั้นคุณควรที่จะฟังเสียงประชาชนไหมอ่ะก็ในเมื่อถ้ามีประชาชนเลือกพรรคการเมืองหนึ่งมาเกินครึ่ง เกินสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ดหรือถ้าไปถึงสามร้อยสิบก็แล้วแต่ คุณควรทำหน้าที่ของสวที่ดีด้วยการฟังเสียงประชาชนไหมเออ แอมว่ามันก็เป็นทัศนคติที่ดีนะคะ แล้วก็บอกว่าสวเนี่ยถูกแต่งตั้งมาทำเพื่อประชาชนอ่าถ้าประชาชน โหวตจากห้าร้อยให้พรรคเพื่อไทยสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงประชาชนต้องการให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลใช่ไหม ถ้าตอบว่าใช่ คุณต้องโหวตให้พรรคเพื่อไทยมันชัดเจนแล้วจะพูดกับประชาชนได้อย่างไรถ้าพรรคเพื่อไทยได้สามร้อยสิบเสียงแล้วไม่โหวตให้อ่า แต่บางคนก็อาจจะมองว่าทัศนคติแบบนี้ก็อาจจะแบบ เหมือน คล้ายๆเหมือนคนดีไม่มีที่อยู่นะเพราะที่ผ่านมาพอเราเราเราคิดว่าเราจะทำดีถูกไหมฮะเราก็โดนกระทำเราก็เป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ดี ยุคยิ่งลักษณ์ก็ถ้าเราเฉือนเรา โค่นล้มไปสิ้นซากอ่ะ เราก็จบแล้วถูกไหมฮะแต่พอเราแก้ไขไม่แก้แค้นปุ๊บเราก็โดนย้อนกลับลุงตู่ก็มายึดอำนาจเลยนะก็แล้วแต่มุมมองนะฮะก็มองได้หมด ทีนี้ถูกถามเรื่อง การมาเล่นการเมือง คุณเศรษฐาบอกว่าจุดที่ทำให้อยากเล่นการเมืองเนี่ยนะคะผมเกิดมาไม่ได้อยากเป็นนายกตั้งแต่ day one อ่าก็คือวันแรก แน่นอนเรื่องปากท้องเรื่องสำคัญแต่ที่ไม่ชอบมากเนี่ยคือความไม่เสมอภาคไม่เท่าเทียมถ้าไม่ลงมือทำอะไรเลยจะไม่มีทางเปลี่ยนได้ สิ่งที่ห่วงมากกว่าทุกพรรคพูดเรื่องเศรษฐกิจก็คือเรื่องความเท่าเทียมเขามองว่าสมรสเท่าเทียมไม่ยอมให้ไม่ยอมให้เขา ผมไม่เข้าใจจริงๆขนาดผมอายุหกสิบกว่าเนี่ยผมยังเข้าใจ ก็เขารักกันชายกับชายหญิงกับหญิงก็คนเขารักกัน ยอมรับตามตรงว่าทำไมไม่ทำให้พวกเขา เพราะไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นคนไม่ดีหรือไม่สมควรที่ได้รับฐานะยกย่องเท่าเทียมกับคนอื่นในสังคม จุดที่ต้องคิดหนักๆที่จะมาเล่นการเมืองก็คือช่วงโควิด สิบเก้า จังหวะลูกโตหมดแล้วมีเงินเดือนดีแล้วบริษัทแสนสิริกำไรเป็นประวัติศาสตร์ที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่แสนสิริยังกำไร ก็อยากให้เห็นว่าอ่ะมีมีบางคนนะบางพวกโจมตีนะ เอ้ยนี่ไหนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีไงนี่มาดูผลกำไรของบริษัทแสนสิริ คุณเศรษฐาบอกเลยว่า ใช่ แสนสิรินี่กำไรดีมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไร นะ สะท้อนให้เห็นว่าขนาดเศรษฐกิจไม่ดีขนาดนี้แสนสิริยังมีกำไรก็เพราะเราบริหารกิจการดี เออ ลองให้ผมบริหารประเทศบ้างสิ ผมว่าเรามีพร้อม เราไม่ได้มี เค พี ไอ ที่ต้องหาเงินให้พรรคหรือพรรคต้องมาให้เงินเรา ลูกภรรยากังวลหรือไม่กับการเล่นการเมือง คุณเศรษฐาบอกว่าก็มีบ้าง ลูกสาวผมก็ปิด อินสตาแกรม เป็นส่วนตัวไปเลย ส่วนการพูดคุยในครอบครัวก็ไม่ได้คุยเพราะว่าทุกคนก็โตๆกันแล้ว เคารพซึ่งกันและกันเป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว แต่ที่ห้ามคือคุณแม่ผมซึ่งอายุ เก้าสิบห้า แล้ว ตอนนี้ท่านอาจจะไม่รู้ว่าผมมาเล่นการเมือง หรือรู้แล้วแต่ท่านเข้าใจผมดีพอก็เลยไม่พูด เมื่อถามว่าเผื่อใจกับความผิดหวังหรือไม่ คุณเศรษฐาบอกว่า สเต็ปแรกถ้าได้ สามร้อยสิบ เสียงเนี่ยก็โอเค แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องบริหารความคาดหวัง ธุรกิจบริษัทก็ไม่เหมือนกับที่เราคาดหวังไปทั้งหมด เราต้องอยู่กับความเป็นจริง อายุ หกสิบ กว่าแล้ว ก็เจอความผิดหวังมาตั้งเยอะ อย่าท้อแล้วกัน ความตั้งใจสำคัญ วันนี้ถามว่าเหนื่อยไหมที่มาทำตรงนี้ ผมก็อยากเดินเข้ามาเอง อ่า นี่ก็คือทัศนะมุมมองนะคะ คือการเปิดใจของว่าที่แคนดิเดตนายกของเพื่อไทย อย่างทางคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ ที่วันเนี้ยที่ได้ก้าวเข้ามาสู่การเมืองก็คืออยากเห็นสังคมที่เท่าเทียม แต่จะทำได้ดีแค่ไหน หรือจะได้ทำหรือไม่ หลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก็จะได้รู้กันนะคะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์